ม้ายูนิคอร์น โตไปขี่ได้ไหม ขี่ม้ายูนิคอร์นได้ไหม โอ้ มีม้ายูนิคอร์นด้วย อึ๊บ โอ้ ขึ้นไปได้ไหมครับ อึ๊บ โอ้ ม้ายูนิคอร์น อันนี้ตัวนี้สีอะไร
เขียว
สีเขียวครับ
ถ่ายรูปสีเขียวก่อน
ถ่ายรูปสีเขียว สีชมพูขี่ได้ไหม โอ้ย ใช่สีชมพูไหมนี่ สีออกเหลืองๆ
สีชมพู
สีชมพูขี่ได้ไหมครับ
สีชมพูตรงนี้
สีชมพูตรงนี้
อยู่ตรงนี้ หงอนตรงนี้เป็นสีชมพู
โอ้ มันเป็นสีชมพู ม้ายูนิคอร์น ขึ้นได้ไหม อึบ อึบ
ก็จับหงอนไว้สิ
จับหงอนไว้ โอเค ม้ายูนิคอร์น
โอ้โห สองตัวเลย
มีสองตัว
เดี๋ยวเราไป
ม้ายูนิคอร์นครับ
ขอให้เขาถ่ายรูปก่อนนะ
ฟึบ ถ่ายรูปม้ายูนิคอร์นไว้ยัง หนึ่ง สอง สาม โอเค ถ่ายรูปม้ายูนิคอร์นเรียบร้อยครับ